เดี๋ยวเรามาสวดมนต์กันก่อนเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนายโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสปุคลา เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ